กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ประดิษฐ์ผลไม้ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูวากันอีกเช่นเคย ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยต้นไม้ที่รักค่ะ อ่าคุณครูวานะคะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมประดิษฐ์ค่ะ วันนี้คุณครูวาจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ผลไม้กัน อ่าเด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าคุณครูวาจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ผลไม้อะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราอย่างแรกนะคะก็จะเป็นกระดาษเหลือใช้ค่ะ กระดาษรีไซเคิลหรืออาจจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นกระดาษสีค่ะ และกาว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลย ในวันนี้ครูวาจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ผลไม้กันค่ะ เด็กๆลองมาทายกันดูสิคะ ว่าครูวาจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ผลไม้อะไร ขั้นแรกนะคะ ให้เด็กๆขยำกระดาษที่เหลือใช้ หรือกระดาษรีไซเคิลค่ะ ขยำให้เป็นก้อน อยากจะได้ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ตามความชอบของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆขยำกระดาษเป็นก้อนตามที่พอใจแล้ว จากนั้นนำกระดาษสีมาห่อ แล้วทากาวติดค่ะ เราก็จะได้ก้อนกลมๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำก้านของผลไม้กันค่ะ ให้เด็กๆนำกระดาษเหลือใช้นะคะ มาขยำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เป็นแท่งเล็กๆแบบในคลิปเลย แล้วก็นำกระดาษสีน้ำตาลมาห่อแล้วทากาวค่ะ จากนั้นก็ทากาวที่ก้านติดกับผลไม้ได้เลยค่ะ ผลงานของครูวาก็เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่าคือผลไม้อะไรเอ่ย ใช่แล้วเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ผลไม้ที่ครูวาทำก็คือส้มนั่นเอง ส่วนในวันนี้ครูวาก็ได้ประดิษฐ์ส้มกับองุ่นค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ ส้มภาษาอังกฤษพูดว่า orange ส้ม เด็กๆพูดตามครูนะคะ orange ส้ม อีกครั้งหนึ่งค่ะ orange ส้ม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว ครูว้าขอรบกวนท่านผู้ปกครอง ถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ ให้เด็กๆได้บอกเล่าถึงผลงาน ว่าได้ประดิษฐ์ผลไม้อะไรไปกันบ้าง ให้คุณครูและผู้ปกครองได้รู้กันด้วยนะคะ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา เป็นการสนับสนุนให้เด็กได้เรียนรู้ การใช้ภาษาค่ะ สำหรับวันนี้ครูว้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ